ไหนอะมีของแต่งอะไหนพูดนี่มันแต่งอะไรมั่ง
ขอโทษนะเพลิน
ขอโทษทำอะไรผิด
เอ้าไอ้เหี้ยพูดอย่างเงี้ย
ใจเย็น
S-sporty ไง
อ่า
พูดมันรู้เรื่องเหรอรู้เรื่องเลยวะ
เดี๋ยวกูจัดเอง
ซูซูกิเป็นไงเล่า ชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ ไมค์เหรอมีแฟนยัง
ยังค่ะ
อ้าวละมีวันนี้เราไมค์
ใช่เหรอ
จริง
โยพวกกูโซทัก โยพวกกูโซทัก
วันนี้ก็มาที่เมืองทองธานีมึงใกล้ไปอีกแล้วทำไมมึงชอบถ่ายใกล้กูถามจริงอ้าวมึงเป็นโรคอะไรชอบถ่ายเข้ามาที่หน้ากูเนี่ย
เดี๋ยวเสียงไม่ได้ยิน
อ๋อเดี๋ยวเสียงไม่ได้ยินวันนี้ครับผมมาที่เมืองทองธานีอีกแล้วนะครับมากี่รอบแล้วฮะดูมากี่คลิปแล้วครับครั้งที่สี่สิบสองครับตอนนี้ก็ทีมงานของเราพร้อมมาก มากพร้อมมาก พร้อมมากจริงๆด้วยมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เตรียมอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์
ทำอะไรนะ
เตรียมอุปกรณ์ถ่าย
เตรียมอุปกรณ์ถ่ายตั้งนานมึงยังไม่ทำมึงบ้าหรือเปล่าวันนี้นัดเซเลบไว้หนึ่งท่าน
ใครวะพี่
คนนี้โคตรหยิ่งเลย
จริงเหรอ
เออหัวทองจริงๆอยากเฟี้ยวไงอยากมาบอกเฮ้ยเอกเว้ยมึงว่างเปล่าเดินดงทองเพื่อนกูหน่อยแต่พอกูมาถึงนู่นแดกข้าวเรียบร้อยสบายไป
ยัง
ยัง
ยังไม่เสร็จ
ยังไง แบตหมด ไอสัตว์กูขึ้นเลยกูขึ้นเลยกูขึ้นเลย
ไปไปไปเอาถืออันนึง
แม่งเอ้ย เรามาร้านฮารุฮาราแบบนี้แหละวะเฮ้ยกูมาผิดร้านหรอวะ เฮ้ยใช่ป่ะ ใช่ป่ะเดี๋ยวถามก่อนหัวทองทองมีไหมพี่
ชมพูชมพู
หัวทองทองก็ชมพู
น้ำแมนอยู่ข้างนอกครับหัวทองทอง
ไม่
น้ำแมน
กูไม่น่ากูไม่ได้มาในโซนที่ไฮโซเลยกูลืมแบบนั่งโซนขี้ข้านะนั่งโซนนู้นไอเราก็คิดมากคิดว่าแบบเฮ้ยน้ำแมนแม่งต้องไฮโซเข้าไปอยู่ข้างในอ๋อถ้าโซนขี้ข้าเราต้องนั่งข้างนอกเลยจริงเปล่าใช่ไหมสวัสดีพี่ วันนี้เรามีนัดกันถูกป่ะถูกไหมพี่ยังไงเนี่ยผมเนี่ยผมพี่คือ
โอ้ยสีพลัส
พลัสอะไรครับ
พลัสไปแล้วพลัสไปแล้ว
กูนึกว่าปัดเทลอ้าวเดี๋ยววันนี้พี่บอกว่าเฮ้ย เราไปชมภายในกันหน่อยอยากไปดูอะไรตรงอะไรแต่งใช่ไหมเดี๋ยวนี่นี่พาไป ทำไมอ่ะ
ขวัญล้าน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยที่เราคุยกันนะหมื่นนึงไม่ใช่เหรอ นี่ เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับในคลิปนี้ฮะมันจะเลยเถิดเกินไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตังค์ก่อนนะฮะขอบคุณน้าแมนมากฮะอ่ะว่าตามนะข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ปัจจัยและภัตตาหารเหล่านี้
มึงพูดแล้วเงินลูกมึงใช้ไม่ได้เลย
อุ้ยสาธุขอโทษทีเก็บก่อน
two thousand years later.
อิ่มยังพี่
อะไรอิ่มอะไร
โอ้ยอยากเข้าแล้ว
เข้าอะไร
เข้าตูด <laughs> เข้าผมดูหน่อยบอกว่าเป็นผู้เยี่ยวนานไม่ใช่เหรอ
เยี่ยวเชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญจ้ะ ไม่ต้องรีบก็ได้
อะไร
มารยาทมีบ้างไหมให้นั่งรอ
ไม่พอดีคุยกับเพื่อนฝรั่ง
ใครอ่ะ เพื่อนเหรอ
เขาเป็นคนที่มีซุปเปอร์คาร์เยอะมาก
อ๋อ
อย่างรถคันนี้เองก็จองเรียบร้อยแล้ว
พี่เขาก็รู้หมดแล้วดิถามไม่ยอมผมถามไม่บอกพี่
ก็รถกูก็จองแล้วทำไมอ่ะนี่รถกู
สีอะไร
สีคันนี้กันเลย
เฮ้ย
มีคันเดียวในเมืองไทยนะ
ทำไมสีเดียวกับกูเลยวะ
นี่คันเดียวในเมืองไทยนะ
ใช่เปล่า
ใช่มีคันเดียวในเมืองไทย สั่งสีพิเศษสามสิบเจ็ดชั้น layer
สามสิบเจ็ดชั้น
ใช่พ่นสามสิบเจ็ดชั้น
กูถามจริงๆสีฟ้านี่จะพ่นทำหอกอะไรสามสิบเจ็ดชั้นมันก็ฟ้าเหมือนกันเปล่า
ไม่เราโดนแดดจะเป็นอีกสีหนึ่ง
เฮ้ยจริงเปล่า
มันจะประกายอีกสีหนึ่ง
เอ๊ะทำไมผมซื้อแล้วผมไม่รู้เลยวะ ถ้าพี่จองแล้วไม่เป็นไรสไตล์ผมมันต้องรถยุ่นไว้พี่
เออไป
ขอหน่อยแบบเอาแบบตึงๆในสไตล์แบบสตึงหน่อยได้ไหม
ไปดูไปดู ไปดูไปดูต้องบอกนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนบอกเมื่อกี้ฝรั่งบอกเฮ้ยใช่ยูซัดตึงเปล่าใช่ใช่ยูซัดตึงเปล่า
ดู กูจะต่อยแม่งเลย
เฮ้ยเขารู้จักด้วยนะ
รู้จักกันไม่เห็นทักผมอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
เออเห็นคุยอยู่คนเดียวเลย
มึงคุยภาษาอังกฤษออกปะล่ะ
ฮะ
คุยภาษาอังกฤษได้เนี่ย
ก็เมื่อกี้แปลแล้วเขาบอกว่าไอ้นี่ถามเฮ้ยรู้ไหมพี่เขาคุยเรื่องอะไรกันบอกอ๋อเมื่อกี้แม่เนี่ยคือคนที่พาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดขอเซลฟี่หน่อยไปบอกเพื่อนว่ามันพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดถูกไหม
อ่า อ่า
ของจริงกูอะของจริง นี่เลยหล่อๆแบบผมสไตล์แบบซุปเปอร์คาร์ครับพี่
รถอะไร
เอ้านี่ไงอยู่ข้างหน้าผมแล้วมานี่สันแล้วจะไปไหนอะฮะ
นิสสัน
เออ
คันไหน
เนี่ย
คันนี้นะ
ถูกต้องอุ้ย
หันไปดูดิ
นี่ไงสวยไหมอะเอกจะเอา จี ที อาร์
บอกตรงนะสไตล์มึงอะไม่ใช่
เอ้ยใช่ดิ
อีกคันนู้นเลยมึงไม่เหมาะกับ จี ที อาร์ มัน
ยาว
มันต้องสองประตู
ประตู
นู้น
อ๋อสองประตูเหรอ
เออ
เฮ้ยนี่สันจริงๆรถสปอร์ตเขาเยอะ
ใช่ใช่นู่นเลยแล้วเหมาะแล้วมีชุดแต่งด้วย
ห้าร้อยม้าเลยนะนี่
โอ้ยสู้คันนั้นไม่ได้
จริงป่ะ
มีการโมล่าสุดที่พันหนึ่งเลยนะเอ้ยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวอ้าวโอเคโอเคนะเจ็ดร้อย
ถ้าถ้าถ้าทำเต็มนะชุดแต่งคิดเต็มเลยเจ็ดร้อย
สปอร์ตนะ
เออ
ถ้าเป็นสปอร์ตนี่คือเราเคืองนะเอา
อย่างเอกเนี่ยไม่เหมาะกับ จี ที อาร์
เอาได้ดิ
ไม่เหมาะเลย
ใส่แม่งซินเวียตัวใหม่แน่เลยกูว่าแม่งเป็นนิสสันซินเวียตัวไหนอ่ะอ่าจริง
นิสสันนาวาร่าต้องนาวาร่าเหมาะกับมึง
อะไรวะพี่
ซัดตึงเหมาะกับมึงที่สุด
ไหนบอกสปอร์ตสองประตูไง
กี่ประตู
ก็สองไง
แล้วใช่หรือเปล่าล่ะ
ไหนเจ็ดร้อยมา
เอาไปโมทีหลังไงอูเออรู้จักเยอะแยะ
อะไรวะ
นี่สองประตูป่ะ
แล้วไหนแต่งอะ
นี่ไงนี่ไงนี่สปอร์ตรอบคัน
นี่มันของ S-Sporty ไม่ใช่เหรอ
เออ
โอ้โหอะไรวะผมผมจะมาซื้อ จี ที อาร์ ผมอยากได้สปอร์ตสองประตูไว้พี่
เหมาะเหมาะวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาก็แต่งกันอย่างนี้แล้ว
เฮ้ยบอกเงียบๆแบบนี้พูดอะไรวะไอโชว์รูมข้างๆพูดอะไรนักหนาเนี่ยหนวกหูชิบหาย
อ้าวให้ดูรอบคันก่อนนี่
ผมว่านะไปหาผู้เยี่ยวนานมาดีกว่า
เชี่ยวชาญ
เออเชี่ยวชาญ เฮ้ยโอ้โหดูแล้วแล้วบอกว่ากูวัยรุ่นเนี่ยแล้วบอกให้คนวัยรุ่นเขาชอบมึงดูสภาพเลย แล้ววัยรุ่นตรงไหนวะ
นี่ไงสุดยอดต้องอย่างนี้ใจวัยรุ่น
รุ่นพ่อกูเลย
หัวใจนี่แม่งวัยรุ่นสุดแล้ว
รถสปอร์ตเจ็ดร้อยม้าชุดแต่งเรียกกูวัยรุ่นชิบหายเลยไหนอะมีของแต่งอะไหนพูดนี่มันแต่งอะไรมั่ง
ขอโทษนะเพลินเป็นคนที่ที่เอ้าไอ้เหี้ยพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยว
ขอโทษทำอะไรผิด ใจเย็นดูดินี่เป็นคนไม่สู้คนนะเว้ย เออ
ต้องบอกนิดนึงว่าพอดีเป็นคนที่รู้เรื่องของชุดแต่งตัวนี้ด้วย
พี่ขโมยซีนผมเหรอพี่กลัวไม่คุ้มค่าตัววะนี่มันกระบะนะเว้ยพี่ผมต้องการ จี ที อาร์ เข้าใจป่ะ
เขาบอกแล้วไม่เหมาะกับมึงนี่นี่
อะไร
นี่ของเขา S-Sporty ที่ครอบกระจกจะไปแกะทำไมเรา
เอาอยากรู้ว่ามันแกะได้เปล่า
มีที่ครอบกระจกอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากข้างหน้าเลยดีกว่าที่เรารู้มานะก็จะมีชิ้นหน้านี่
มีกี่ชิ้นที่หน้า
ชิ้นหน้าก็จะมีห้าชิ้นก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เฮ้ยเฮ้ยพี่แม่งเริ่มเหมือน จี ที อาร์ แล้วว่ะเนี่ยเนี่ยไฟเฮ้ยไฟเว้ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยไฟไฟ
เออเอาเอาพอรับได้เรื่องไฟไว้
แล้วแล้วแล้วดูไฟเออไฟหล่อแล้ว
หล่อแล้ว
มีข้างล่างสเกิร์ตล่าง
เกินล่าง
กับลิ้นต้องบอกนิดนึงว่ามันเป็น เอ บี เอส
เอ บี เอส แล้วยังไงพี่ก็แค่ก็คือ เอ บี เอส แล้วมันดียังไง เอ บี เอส เนี่ย
ก็อย่าง เอ บี เอส เองเนี่ยมันก็คือเหมือนกับทนการกระแทกกระทั้นไม่หัก
แม่งถ้ามีของเนี่ยจะเหยียบให้แบนเลยเดี๋ยวว่า ก็คือมันคืนตัวได้เหรอ
ก็อย่างที่บอก คืนตัวได้ก็คือพูดง่ายมันไม่มันไม่แตกหักอ่ะ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็จะมีนี่
อ๋อ อะไรนี่แล้วไอ้ลิ้นอันนี้ใช่ปะเนี่ยเนี่ย
ก็นี่ไงคือคือชุดหนึ่งเลยไงชุดเนี้ยทั้งทั้งเซตเลย
นี่มีมีโลโก้ด้วย
อ่าเนี่ย S Sporty
อ๋อมัน เอ บี เอส ใช่ไหมอ๋อ อืมมีใครอยู่ไหมวะ
มึงอย่าไปเคาะคนเขาดู
เอา ก็พอกันแล้วแหละแหมถ้าอยากรู้ เอ บี เอส เป็นยังไง
ก็อย่างที่บอกว่าจะมีรอบคันก็จะมีนี่ด้วยครอบเสาครอบเสาไอ้ปิดแปะแปะเสาเท่ซิ่งซิ่ง
นี่ด้วยเหรอ นี่ก็ใช่เหรอ
อันนี้อันนี้เขาแถม
เอาทำไมรอยมืออะ
เออก็เขาลงแว็กไว้มึงจะโอ้ยอะไรนี่แล้วมีสเกิร์ตข้าง
สเกิร์ตข้างอื
นี่สเกิร์ตข้างสเกิร์ตข้างมีนี่
ม มีสติกเกอร์ด้วย
ไม่ใช่มีอันนี้ด้วย
อะไรวะพี่
บาร์หลัง
เพื่ออะไรมีไหมเพื่ออะไรเอ้ยแต่ผมดูแล้วมันมีแล้วทำให้ดูรถเตี้ยลงนะมันดูมันสูงขึ้นไง
มันสูงขึ้นทำให้รถดูแบบสมส่วนไง
โอ
แล้วก็มีนี่แคปหลัง
้
aerodynamic
โหเนี่ยพอเป็นนักแข่งเขาหน่อยแม่งขิงกูใหญ่เลยคันนี้
ไม่ได้ขิงก็แบบว่าพอรู้อ่ะพอตัวแล้วมีมีมีด้วยมี
อ่า เอ๋ขับกระบะเนี่ยเยอะเลย
มีคลิปหลัง
มีไว้ทำไมในคีบเนี่ยอย่าบอกนะ
หล่อ
aerodynamic
ไม่ได้ aero หล่อไงรถยุโรปยังมี
จี ที อาร์ ไม่เห็นมีอ่ะไอ้เดา
เอ อาร์
จี ที อาร์
เอ อาร์ ก็อยากได้ จี ที อาร์ แล้วมันเพื่ออะไรนี่สปอร์ตสองประตูป่ะ
เออสองประตู
จี ที อาร์ กี่ประตู
สองแต่นี่นั่งได้ในแคป
เหมือนกันไหม นั่งนั่งได้เหมือนกันไอ้นั่นก็นั่งได้ไอ้นี่ก็นั่งได้
นิสสันเหมือนกันด้วย
เออนิสสันปะล่ะ
นิสสัน
เออน่ะแล้วก็ยังมีชิ้นนี้ ชิ้นหลังด้วย
อันนี้เอาไว้ทำไมถามจริงๆเอาไว้ทำไมเนี่ย
สปอยเลอร์ลม aerodynamic
aero อีกแล้ว
มันลมมันม้วนปุ๊บมันมันจะม้วนเนี้ยปุ๊บมันมีลมรีดไป
ผมไม่อยากฟังผมอยากฟังเซลล์อ่ะทีมงานมึงไปเรียกมันเนี่ยมึงไปจิกคนนี้มามึงไปหิ้วมาดิ
กูรู้ว่าเป็นการส่วนตัวอะไรนะเนี่ย
ผมสั้นเนี่ยมันสเปคผมเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
เล่นหูเล่นตาแบบนี้มันต้องมาคุยกันก่อนเซลล์ผู้หญิงขอเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่เอา
ทำไม
ฟังไม่ได้ยินเข้าใจไหม
ผู้หญิงกระซิบมึงได้ยินเหรอ
โอ้ยเราก็เอาหูเข้าไปใกล้ๆดิ
แล้วยังไง
แล้วถ้าเกิดเป็นผู้ชายมาเดี๋ยวมันกัดหูเอาไม่เอาเอาผู้หญิง
ตอนนี้ไม่มีเหมือนไม่มีใครอยากมาเลยวะ
อืมตาโห ครับสวัสดีครับเฮ้ยเดี๋ยวมึงมาทำไมเนี่ย
อะไรนะ
มาทำไม
มาเดินเล่น
เอาผู้หญิง
กระทืบไหม
เฮ้ย
กระทืบมันนี่แหละ
ไม่เอาไม่เอา
บอกอยากได้ผู้หญิงอยากได้
อยากได้ผู้หญิงว่าเดี๋ยวหาให้
เออเอามาแล้วก็มา
มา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 ถามหน่อยถาม detail หน่อย
เออ
ยังไงยังไงรถคันนี้ยังไง
รถคันนี้ยังไงรถคันนี้ก็รถนิสสันไง
ก็รู้แล้วรู้แล้ว
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดีไหมเนี่ยเอาดีไหมเนี่ย
ไม่ต้องถึงมึงเดี๋ยวกูเอง
กูวามตลอด
หยอกน้องหยอก
ซื้อวันนี้มีอะไรบ้าง
ซื้อวันนี้ชุดแต่งแบบนี้เอาไปเลย
อะไร
เอาอะไร
ก็ชุดแต่งของ S S Sporty ไง
อ่า
พูดไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลยวะ
เดี๋ยวกูจัดเอง
อะไรพูดไม่รู้เรื่องเลย
จริงเหรอ
จริงจริงมันมีอะไรบ้าง S Sporty
มีอะไรบ้าง
ก็เขาก็จะมีสเกิร์ตรอบคันแล้วก็จะมีพวกแบบว่าเนี่ยผมก็ไม่เรียกไม่ถูก
ข้อมูลมึงแน่นมากเลยนะเนี่ย
แน่นแน่นจนหลวมเลยตอนนี้
ไม่ก็คือพูดง่ายๆแถมชุดแต่ง
เหมือนเหมือนคันนี้เหมือนคันนี้แต่ให้ให้เบรกคงไม่ไหวนะ
จริงเหรอ
โอ้พี่เบรกเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อคันนี้มีเบรกด้วยเหรอ
เบรกเอ็นเลสเอ็นเลสหน้าหลัง
ไม่แต่คันนี้เขาแถมเขาแถมก็คือซื้อชุดแต่ง
ล้อล้อแถม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวล้อแถมด้วยเหรอ
แถมดิรออะไร
เดี๋ยวผมถามหน่อยถ้าสมมติอยากได้ X Sporty เนี่ยทั้งชุดเลยทั้งระบบเนี่ยแต่ผมเนี่ยมีนิสสันนาวาร่าอยู่แล้วซื้อไปแล้ว
turn ดิ
turn ซื้อใหม่เลยเหรอ
อ่า
วนตีนกูบอกเนี่ยยิงไงยิงไง
เพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้นิสสันนาวาร่าเองเนี่ยก็มีชุดแต่ง S Sporty มาแล้ว
ใช่รอรอจัดเลย
ออกจากศูนย์
ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย
ออกจากศูนย์เอาแต่งแบบนี้เลยนะผมรวมทุกอย่างเลยนะผมจบให้ที่หกสิบเก้า
เฮ้ยแสนเก้าเหรอ
หมื่นเก้า
ออกรถอ๋อ
เฮ้ยนี่คือดาวเลยใช่ไหม
ใช่
นี่คือดาวหกหมื่นเก้า
อ่ะเดี๋ยวอาจจะมองว่าไม่น่าว้าวพี่อย่าลืมนะชุดแต่ง Sporty เท่าไหร่ S Sporty ตัวเนี้ย S Sporty เท่าไหร่ล้อแม็กเท่าไหร่ยางเท่าไหร่แล้วผมโหลดเตี้ยให้อีกแถม อี ซี ยู อีกใบนึงปะ
เฮ้ย
โอ้เอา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 อวยเอาหนึ่งสองสามอวย
บอกเลยว่าถ้ามี อี ซี ยู เนี่ยโอ้ย very good
เพราะว่าไม่มีที่ไหนกล้าทำแต่ผมทำให้
เซลล์ชื่ออะไรบอกไปดิ
ชื่อพีครับนิสสันดาร์กไซด์ภาษาอังกฤษเอามาเลยเลย
ก็คือพูดง่ายว่าตอนนี้ชุด S Sporty มีทุกที่ใน
ทุกที่ในประเทศ
ในประเทศเลย
ในประเทศแต่ว่าอ่าคือ
โปรโมชั่น
ติดต่อเซลล์ได้เลย
ไม่รู้
โปรโมชั่นแล้วแต่ที่
พูดง่ายว่าวันนี้ใครที่สนใจนิสสันนาวาร่ามีชุดแต่งพร้อม
แล้วผมก็กล้าพูดว่าเซลล์ทุกที่ในประเทศก็พร้อมให้ด้วย
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนาวาร่าอยู่นะตอนนี้มีชุดแต่ง S Sporty บอกเลยว่าหล่อๆออกไปเลย
รถซิ่งเลยอ่ะ
พูดง่ายว่าทั้งหมดมัน include ใน
จบที่เดียว
พูดง่ายว่าอยากแต่งอะไรจบเลย
จบเลย
พูดง่ายว่าสปอยเลอร์สปอยเลอร์ติดให้เรียบร้อยก็ไปอยู่ในไฟแนนซ์เรียบร้อย
ใช่ครับอยู่ในไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วก็
เฮ้ยอันนี้
ผ่อนเดือนละ แปดพันกว่าบาทเอง
ว้าวสุดยอดเลยอ่ะ
มึงคุยกันเลยมึงคุยกันสองคนเลยปะ
ทำไม
คุยกันไม่เว้นให้กูเลยไม่เว้นให้กูเลย
เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวถ้ามีลูกค้าสนใจมาสะกิดแล้วตามโปรนี้นะเดี๋ยวผมโทรเรียกพี่
โทรเรียกมาทำไม
โทรเรียกมาปุ๊บว่าอ่าลองกล่องไง
อ๋อโอ้ตึงนะเออจับมือจับมืออุ้ยแรงแรง
จากวันหน้านะเราจะพาไปรู้จัก S Sporty กันแต่ตอนนี้บอกเลยว่าชุดแต่ง S Sporty กับนิสสันนาวาร่ามาแล้ว
พาไปดูมอไซค์หน่อยซูซูกิซูซูกิไปวันนี้เราก็รู้แล้ว S Sporty เขาเป็น เอ บี เอส ทั้งคันดีอย่างนี้ก็ออกมารถคันนึงก็โอ้คุ้มจะตายห่าไม่ซื้อมึงก็บ้าแล้ว
เสียดายนะที่ไม่มีของ
ไม่งั้นแล้วกูใส่ จี ที อาร์ เลยสัตว์
อะไรวะสีบอล
โอ้ยคันสีแดงนี่แม่งสุดยอดเลยเว้ยโอ้ยสีแดงเว้ย
สีแดงเลย
โอ้ยหนักอกหนักใจยังเลยโอ้ยยังไงเรายังไงเรายังไงเราซูซูกิยังไงเรา เออชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ ไมค์เหรอมีแฟนยัง
ยังค่ะ
อ้าวละมีวันนี้เราไมค์
ใช่เหรอ
จริง บอกตรงพี่แม่งอย่างโสดอะตอนเนี้ย
จริงเหรอคะ
จริง
เอกอยากดูซูซูกิไม่ใช่เหรอ
ก็ไหนอะมอไซค์ผมอะ
อยากดูอะไร
มอไซค์
ตอนแรกบอกว่าอะไร
เนี่ยผมจะหมอบแล้วเนี่ย
อยากดูซูซูกิ
ทุกต้องเอาก็ผมบอก
นี่ไงซูซูกิ
เฮ้ยอะไรวะอีกแล้วเหรอเมื่อกี้ จี ที อาร์ ให้เป็นนาวาร่า
วันนี้
ให้มอไซค์ซูซูกิมา
เดี๋ยววันนี้บอกตรงนะ อยากพามาดูชุดแต่งของ S-Sporty
ก็รู้แล้วก็อืมห่างหน่อยไม่ได้ผมหวงเข้าใจว่าผมเป็นคนขี้หึง
รู้ไหมว่าเขานามสกุลอะไร
นามสกุลปัญญายิ่ง
ขอบคุณมากครับ
นี่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือเปล่าวะแน่นทุกจุดบึ้มทุกจุดเลย
นี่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 
ยังไงอะขออนุญาตถอดเหงือกก่อนนะคุยไม่ถนัดว่ะเออแมทอะไรวะพี่
ชุด S-Sporty เขากำลังมา
มาที่ไหน
ซูซูกิไง
เมื่อกี้ก็นาวาร่าทีแล้วนะ
เออนี่นี่ดูดู
โอ้โหเฮ้ยถามจริงเขากินตลาดไปถึงไหนนี่
ฮะ
เขากินตลาดไปถึงค่ายไหนบ้างเนี่ย
ก็มีหลายค่ายนะ
อ๋อเหรอ
เออแต่ที่บอกเลยไงว่าสำหรับ เอ็กซ์ แอล เจ็ด เนี่ยมีชุดแต่งของ S-Sporty ด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรียกว่ารู้เรื่องของ S-Sporty นะ เดี๋ยวจะพาชี้
ไหนๆก็ไหนๆเนี่ยถ้าผมมีซับภาษาอังกฤษ where is the where where
อ่า
นะไหนๆก็ไหน
เพราะฉะนั้นวันนี้เลยพามาดูในบูธของ Suzuki ซึ่งมี S-Sporty อยู่ด้วยก็จะมีอย่างที่เป็นชุดแต่ง เอ็กซ์ แอล เจ็ด เนี่ยจะมีตัวนี้
ๆลิ้นหน้า
ชุดหน้า
ทั้งหมดเลยเหรอ
ทั้งหมดตรงนี้แล้วก็มีครอบกระจกคาร์บอนด้วย
ครอบกระจกนะอ๋อเฮ้ยกลับข้างด้วยป่ะ
กลับข้างด้วย
เออเป็นคาร์บอนใช่ไหม
แล้วก็มีนี่
แก๊ปหลัง
แก๊ปหลัง
อ้าวแล้วใส่เตาปิ้งย่างอ่ะ
ไม่ใช่นั่นเต็นท์ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ก็มีตรงเนี้ย aerodynamic หลังสปอยเลอร์หลังแล้วก็มีคาดเอว
ถามเธอพอคุณเอ้ยต้องมี aero ด้วยเหรอวะในเมื่อมันมีไอ้อยู่ข้างบนตรงนู้นแล้ว
เดี๋ยวบอกตรงนะ บางคนคิดว่าไอ้ไอ้ทูเล่อะไรเงี้ยมันใส่มันไม่ aero มัน aero หมดแล้วมันก็มันพัดมาถึงตรงนี้ไง
เชื่อป่ะตอนแรกนึกว่าเจ็ตสกี
ของ S-Sporty เขาจะมีตัวนี้ด้วยใส่แล้วหล่อเลยเห็นป่ะ
สวยว่ะ
เออใส่แล้วหล่ออันนี้
ชิ้นล่างเนี่ยพี่
อันนี้ด้วยแล้วนี่ชิ้นล่างด้วย
อ๋อมีเอวด้วยเหรอ
มีเอวนี่ไงมีเอว
มีหัวมีเอวมีขาชั้นล่างอยู่ใช่ไหมเอวดีเหมือนกันเว้ยขอโทษไร้สาระไปหน่อยเชิญต่อครับ
<laughs> ต้องทำหน้าดุไม่งั้นมันไม่หยุด <laughs> ก็จะมีหลักอย่างที่บอกมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ชิ้นนี้โดยที่ก็บอกแล้วว่าเป็น เอ บี เอส เอ บี เอส มันมีอายุการใช้งานที่ค่อนข้างยาวนานสองมันเป็นการยืดหยุ่นเนี่ยทุบปั๊บคนมองโอ๊ยนักงงพนักงานมองกันบึ้มเลย
ต้องลองว่าเป็น เอ บี เอส นะ
อ่า
มีใครอยู่ไหมเห็นไหม
ฮัลโหล
ชุด part ข้างล่างอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับมีการเขาเรียกว่ามีท่อหลอกแต่จริงไม่ใช่เพิ่มความเขาเรียกว่า
ใช่ ดีไซน์
เออสรีระของมัน
ดีไซน์ต้องออกดีไซน์แล้วลองพูดดิดีไซน์
เอนไซ
ดีไซน์
ออดีไซน์
เออต้องยืดนิดนึงดีไซน์
แต่เหมือนคนเป็นดีไซน์
เฮ้ยแต่ถึงบอกไงว่าพอใส่ปุ๊บชุดแต่งของ S-Sporty มันดูหล่อขึ้น
อืม
มันมีรู้สึกว่ารถจากรถแบบเฮ้ยดูนู่นนู่นเห็นไหมอย่างนู้นมาเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหรถมันหล่อขึ้นเห็นไหม
เออว่ะ
ดูไหมดูแปลกตาเลยไหม
แล้วข้างในมีมีอะไรของ S-Sporty ไหม
ไม่มีส่วนใหญ่จะเป็น part นอกที่
อย่างนี้ซื้อที่ไหน
ก็ service คือ dealer dealer ของอย่างซูซูกิเขามีอยู่แล้วก็ติดต่อประสานงานมาเลยที่โชว์รูมซูซูกิ
อ๋อ อ่าฮะ โอ้ของจริงโชว์รูมซูซูกิก็มา
ใช่แน่นอนขอบคุณซูซูกิครับ ไหนๆก็มาซูซูกิแล้วนะต้องบอกตรงนิดนึงว่าเราก็อยากให้รู้ว่า S-Sporty เนี่ยมาในชุดอีกหนึ่งตัวก็คือ
อืม
เซียส
เซียสเหรอ
นี่ไง
เซียสนี่ไม่เหมือนเฟียสใช่ไหม
ไม่เหมือน
อ๋อเซียสนี่คือของซูซูกิถูกไหม
ถูกต้อง
อุ้ยโหเบาะข้างในนี่แบบแดงเถือก
เออขอโทษนะเขาบอก two-tone ข้างนอกโทนหนึ่งข้างในโทนหนึ่ง
เอ้าก็ถูกต้องถูกโทน
วัย วัยรุ่นไงวัยรุ่นกำลังมา
เออ นี่ไงวัยรุ่นจริงๆด้วยเล่นกูอีกแล้วตั้งแต่นาวาร่าแล้ววัยรุ่นชอบดูเอาแล้วกัน
เอาเอาตรงนะ
รุ่นกูเลยอะ
เขาเขาก็เดินดูกันปกติ
จะเหรอ
แต่จริงๆอ่ะใช้กันเยอะเพราะฉะนั้นเขาเลย support เรื่องของชุดแต่งก็จะมีนี่เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเวลาปูอะไรนะเดี๋ยวปูใหญ่ขอร้อง <laughs> ปูมาใหญ่แล้วผมเขินชิบหายเลย
นี่เห็นว่าเขาเดินมาดู
เออ อ๋อเหรอโอ้โหรุ่นใหญ่ด้วย
เออ เพราะฉะนั้นก็จะมีชุดแต่งเช่นมีอะไรบ้างนี่เห็นไหมชิ้นหน้าเห็นไหม
อืมอ่ะ ชิ้นหน้า
ชิ้นหน้า
คือชิ้นหน้าไงพี่
ชิ้นหน้า
ผมกำลังอึ้งกับคนมาดูอยู่โอ้ยปูใหญ่ชิบหายเลย
ชิ้นหน้า แล้วสเกิร์ตข้าง
เกิดข้าง
สเกิร์ตข้าง
อ๋อเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปให้กับรถเราอ่ะ
นี่ของแท้ต้องมีโลโก้ S-Sporty ด้วยนะ
ถูกต้อง
เห็นไหม
โอ้
นี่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 แล้วก็ที่สำคัญของที่ขาดไม่ได้ก็คือกันชนหลังนี่ด้วย
ของอะไรเดี๋ยวนะอีปีกอย่างนี้นะอี wing เนี่ยนะมันต้องมีทุกแบบถ้าเป็น S-Sporty ก็ต้องมีตัวนี้เลย
ถูกถ้าไม่มีมันถือว่าผิดนะเว้ยเพราะอะไรบ้างเพราะหนึ่งราการมีชุดอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกรถสปอร์ตมากขึ้น
เออ เออ เล่นใหญ่อีกแล้ว
จริงมันต้องอย่างนี้ aerodynamic
อ่ะ
มันไม่ได้มาสวยอย่างเดียวมันใช้ได้จริงมันลมเป็นลมกดตูดเพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่บอกแหละก็จะมีชิ้นนี้แล้วก็มีชิ้นนี้
อืออ๋อ
อ๋อดูสปอร์ตหรูหราเห็นไหม
เฮ้ยท่อด้วยป่ะ
แน่นอน
ท่อเขินของจริงว่ะ
โอ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่มาเป็นเซตเลยเห็นไหม
มีมีมาเป็นเซตเลยใช่ไหม
อ่าทั้งเซตเลย
นี่คือที่เป็น X สี่สิบ ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นเขาต้องบอกว่าใส่ในตัวของซูซูกิเองเขาก็มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่มีชุดแต่งเนี่ยมันทำให้ดูหรูหราหมาเห่าเลยทีเดียว
แล้วเลย
แน่นอนที่สุดเพราะฉะนั้นการมีชุดแต่งทำให้ดูวัยรุ่นขึ้นอีก
คันนี้ถ้าเกิดว่าออกรถจากโชว์รูมมันก็สามารถที่แบบจะ include เข้าไปได้เลยกับชุดแต่ง
ได้ก็แค่ request ไปในโชว์รูม
โอ้โหใช้ภาษาเนี่ยมันแบบสุดยอด
หรือว่าจะพูดกับประสานงานว่าโชว์รูมว่าผมอยากได้ชุดแต่งอย่างเงี้ย
อ่ะ
S-Sporty ผมต้องทำยังไงเขาจะอยากได้อะไรบ้างชิ้นไหนในรถรุ่นไหนก็แค่นั้นเองของซูซูกิเนี่ยแหละจริงๆแล้วอยากให้เห็นว่าจริงๆแล้วรถแต่งทุกวันนี้รถมันมีอุปกรณ์หมดแล้ว
อืม ครับ
แล้วที่สำคัญต้องบอกว่า S-Sporty เนี่ยเขาเป็นของเรื่องของวัตถุหรือว่าสิ่งที่นำมาใช้ก็คือ เอ บี เอส ซึ่งเหนียวนุ่มเหนียว
ครับผม คืนตัวได้
คืนตัวได้เพราะฉะนั้น
ไม่แตกไม่หัก
อ่าถูกต้องเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับชาววัยรุ่นหรือว่าคนอยากแต่งรถสวยๆนะฮะต้องลองดูว่าสุดแค่ไหนสวยแค่ไหนติดตามได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นนาวาร่าหรือว่าเป็นซูซูกิ
อืม อืม สุดยอดแล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆทางบ้านที่อยากจะออกรถ
อ่า
แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับชุดแต่ง X Sporty ที่กำลังมาแรงณตอนนี้
อ่า
และหลังจากนั้นอยากกินข้าว เมื่อกี้กินแต่น้ำอ่ะไปเราไปกินข้าวกันไป
ไอตอนกูให้กินก็ไม่กิน
ไม่เอาก่อนนึกว่าต้องจ่ายเอง ไปเถอะเป่าด้วย S-Sporty เขาดีนะจ๊ะ
คุณ S-Sporty ด้วยนะครับไปแล้วก็บอกเลยว่าถ้ามี S-Sporty ที่ไหนเดี๋ยวน้าแมนพาไปดูอีกสวยๆแน่นอนขอบคุณครับ เฮ้ยโทรศัพท์เข้ามาหนึ่ง
เอาอะไรพี่เอา
ฮัลโหลครับเฮียอ่าครับ
เฮียไหนเนี่ยเฮียตู่เหรอ
เราจะทำเฮ้ย
พูดอะไรไปเรื่อย
อ๋อนี่ถ่ายคลิปอยู่ครับเฮีย
ครับ
อ๋อจริงเหรอ
ไม่รู้เรื่องหรอกวันกูวันเนี้ย
สี่สิบชุด
พิตตี้เหรอ
ไม่ใช่
อะไร
S-Sporty แจก
แจกอะไรวะพี่
เขาแจกสเกิร์ตรอบคันสี่สิบชุด
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ต้องทำไงอ่ะ
ครบรอบยี่สิบห้าปี
เฮ้ยของจริง
ครับเฮียครับเฮียอ๋ออ๋อได้ได้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
เอางี้รายละเอียดอยู่ข้างหน้าแล้วดึงมาเลยดึงมาเลย
อ่าอ่า นั่นแหละ
อ่าสี่สิบชุด
โอ้ขอบคุณมากครับเฮียขอบคุณครับ
โอ้แจกหมดเลยงานนี้กูจะทันเขาบอกไม่รู้
โอ้สี่สิบชุดเลยกักไว้กักไว้
สี่สิบชุดกักเลย
เก็บไว้ดิ คนละยี่สิบคนละยี่สิบ
เดี๋ยวไปขายต่อ
อ่าแน่นอนที่สุดสี่สิบชุดสี่สิบชุดเลยด้วย
อย่าลืมนะ รายละเอียดอยู่ข้างนี่ละ ข้างไหนก็ไม่รู้มึงเอาไว้แล้วกัน
ข้างไหน อ่า
แล้วแต่มึง
สบายใจเอา
เอาไปดิ
โยพวกกูโซทัก โยพวกกูโซทัก